เราก็ปลูกผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีแดดเหมาะมากเลยนะคะ แต่ว่าอากาศร้อนนะคะ วันนี้เราก็มากำจัดวัชพืชนะคะ แล้วก็ขุดดินปลูกเพิ่มนะคะ ก็จะมีเป็นแตงโม แตงโม แตงไทย ถั่วฝักยาวต่างๆ นานานะคะ ร้อนมากไม่มีแดดแต่ก็ร้อน แล้วก็วันนี้ก็มาถางหญ้ากำจัดวัชพืชนะคะ จะบอกว่าตอนแรกมองไม่เห็นอะไรเลย มองเห็นแต่ต้นหญ้า แล้วก็อาทิตย์นี้มาก็ผักที่เราปลูกเขาก็โตแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ มันเป็นการปลูกแบบไม่ได้ดูแล เพราะว่าออเรนจ์อะไปทำงานที่ลำดวนอำเภอลำดวนเนาะ แล้วก็จะกลับบ้านมาเนี่ยก็ประมาณอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็การดูแลรักษาก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะคะ ก็คือปลูกเหมือนปลูกทิ้งไว้ ถ้ามันมีออกดอกออกผลก็ได้กิน ถ้าเกิดก็ได้กิน ถ้าไม่เกิดก็ไม่ได้กินนะคะ มันไม่เหมือนว่าเราอยู่บ้านตลอดเวลาเนาะ ถ้าเราอยู่บ้านตลอดเวลาเหมือนตอนที่พ่อยังอยู่นะคะ พ่อก็ตอนเช้าๆเลยนะคะ แกปลูกแกก็จะมาถางหญ้า ปกติถ้าเราปลูกถั่ว ปลูกผักที่เป็นไม้เลื้อย เป็นเถา เป็นอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องทำเอาไม้มาให้เขาขึ้นใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าทำค้างใช่ไหมคะทำค้างให้ผักขึ้น เหมือนกับปลูกบวบอะไรเงี้ย เราต้องทำค้าง เพราะว่าไม้เลื้อยเนาะทำค้างให้ขึ้น แล้วเวลาเขาออกดอกออกผลมา เราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต มันก็จะเก็บง่ายนะคะ การเก็บก็ง่าย ได้ผลผลิตเยอะนะคะ ตอนนี้ฝนตก ได้ผลผลิตเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่า เราไม่มีเวลาเนาะ เราทำตอนที่เราว่างนะคะ อย่างเช่น วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาทิตย์นี้ได้หยุดแค่วันเดียวเนาะ ได้หยุดวันเดียวก็จะมาบ้าน เสร็จแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วปลูกผักเอาไว้เนาะ อาทิตย์นี้มาโอ้โห ผักเต็มเลย มองไม่เห็น เอ้ยไม่ใช่ต้นหญ้าเต็มเลยนะ พูดผิดพูดถูกฝนก็ตกรีบพูดนะคะหญ้าเต็มเลยนะคะ แล้วก็รีบมาถางหญ้าออกแล้วก็จะต้องเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เพราะว่าถ้าเราปลูกพืช เราไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ ต้นไม้ของเราก็ไม่สวยนะคะ ช่วงนี้ อันนี้ก็ฝนตกถางหญ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลามากพอก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่ากล้วยก็อยากปลูกนะคะ วัชพืชก็ต้องถางนะคะหญ้าก็ต้องถาง กล้วยก็อยากปลูกนะคะ อันนี้จะเป็นถั่ว กล้วยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าพ่อบอกว่าต้องขุดหลุมให้ลึกๆนะคะ เพราะว่าถ้าขุดหลุมยิ่งลึกนะคะ เขาก็จะให้ผลผลิตที่ดี แล้วก็ต้นเขาไม่ล้มนะคะ ต้นเขาไม่ล้ม อันนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ แล้วก็ปลูกบวบไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ